สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม ผู้ที่ชื่นชอบในการตกปลานะครับ แล้วก็สวัสดีน้าๆมือเก่าและมือเก๋า นะฮะแล้วก็มือใหม่นะครับสำหรับการตกปลา วันนี้ผมก็จะมาตกปลานะครับ แล้วก็ตีปลาช่อนนะครับ โดยใช้เหยื่อปลอมนะครับ หรือว่ากบยางนี่แหละนะครับโดยก็เป็นหมายแบบนี้นะครับ หมายมหาชนนะครับ คนข้างทางนะฮะถนนสายเอเชียนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะมีตัวกัดไหมนะครับ ปกติผมมาเนี่ย ผมก็มาตกบ่อยๆนะเมื่อก็ไม่ได้ตก ไม่มาประมาณ 3-4 เดือนนะครับก่อนหน้านี้ก็มาก็มีตัวสนุกอยู่นะครับ เดี๋ยวลองมาดูวันนี้จะมีผลงานไหมนะครับ ดูมีตัวไหมดูนะ หมายมหาชนคนข้างทางนะครับ ไม้แรกนะครับ ไม้แรกก็โดนเลยนะครับ นี่ฮะ ไม้แรกก็โดนเลยนะครับ ก็ไซส์ก็สวยอยู่นะครับ นี่ครับ ก็สวยอยู่นะครับ เดี๋ยวรอดูอีก แล้วว่าจะมีอีกแต้มไหมนะครับเนี่ยแต้มแรกนะครับ กดก่อนโอ้โห เยี่ยมมาก ดูการกัดนะครับนี่ฮะ ทวินนะครับของนานิกอามาโดนะครับ ทวินนานิกอามาโดนะครับ กำลังสวยอยู่นะครับ